ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินชาบู ปกติเราก็จะกินชาบูกันแต่ในห้างใช่ป่ะ วันนี้ฝ้ายก็เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาทุกคนมากินชาบูในสวนบ้างค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นชาบูกลางสวนแบบว่ากินอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บผักเองได้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เอาไปต้มกินได้นะคะ แต่ดูจากสภาพท้องฟ้าณตอนนี้แล้วก็คือฝนตกหนักมาก แล้วก็ดินก็คือเปียกหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เก็บผักหรือว่าได้เก็บดินนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้มันเดินได้ใช่ปะ
เดินได้
มันไม่ได้อะมันจะยวบอะมันจะมัน
ไปได้
เขาบอกว่าให้เดินตรงแกนกลางของไม้จะไม่หล่นน้ำ ซึ่งที่นี่นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเป็นสวนของป้ากับหมานะ เหมือนกับอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าทำร้านชาบูขึ้นมานะคะ ร้านน่ารักมาก คือมีทั้งในห้องแอร์แล้วก็แบบกลางสวนแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามากินกลางสวนทั้งทีเนี่ยก็ต้องนั่งข้างนอกเนาะ นี่คือพวกแปลงผักนะทุกคน แต่ว่าป้ากินไม่เป็นสักผักเลยที่อยู่ตรงนี้นะ ยังต้นน้อยอยู่เลยอ่ะ ฝนตกหนักด้วยมันก็เลยแบบแฉะๆหมด ต้มยำแบบน้ำข้นเข้มมาก มาเลย วิธีการกินหมูให้นุ่มให้นัว เห็นไข่ไหมคะตีค่ะ น้ำจิ้มมีสองแบบมีซีฟู้ดกับเขาเรียกน้ำจิ้มอะไรนะซุกี้เหรอ เราลองชิมซุกี้ก่อน
อร่อยจนที่ติดฟันเลยทีเดียว
อืมอร่อยมาก หมูนุ่มมากเลยอะ ละลายในปาก มาต่อกันที่น้ำจิ้มซีฟู้ด ชิมย่างซีฟู้ดอะ
อย่าง
อืม
แซ่บบ่
ดีแซ่บปะคะแซ่บค่ะ
เอง
อะไรแซ่บคะ ไม่ต้องบอกว่ามึงอะแซ่บ ตำไหลบัวกุ้งสดนะจ๊ะ นอกจากชาบูแล้วก็ยังมีของแซ่บอยู่บ้าง อืม ดีมาก กุ้งสดปลาร้า เราจะลองมากินกุ้งปลาร้านะคะทุกคน อุ๊ยอุ๊ย อืม
โอ้
อืม กุ้งมีความนิ่มๆเด้งๆ ปลาร้าแบบนัวๆดีดีดี
ไกลนะเพราะว่าไกลเลยอะ
น้ำซุปต้มยำน้ำข้นดีแบบมาก เอามาม่ามาใส่เลยอะ เกี๊ยวกุ้ง
ครับ
อืม
เอามาแล้ว
อร่อยอ่ะดีมาก เปียกชุ่มฉ่ำ คือเราเก็บผักได้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้พี่ๆเขาล้างแล้วก็เอามาต้มกินนะคะแล้วเราเก็บเก็บยังไงอ่ะ
ตัดเลย
ฝ้ายจะใช่ดึงยอดมันแล้วก็ตัดอ่ะ
เออ
เราต้มดอกแค่เนี้ยนะ
เออนั่นแหละกินให้มันย่าเปล่า
ยากนะได้ที่ไหนล่ะ
กินได้ปะ อ้าวเหรอ กินไม่ได้เหรอ
เออนู้นดีกว่าไม่รู้อ่ะ
อันนี้กินไม่ได้เหรอ คนว่าฝ้ายกินผักอะไรเป็นบ้างแล้วดูดิ ต้องให้เขาล้างแล้วก็ไปต้มกินกับชาบู อันนี้คือใบกะเพราใช่ปะกินได้ปะอันนี้อันนี้กินได้ปะวะบอยมาเก็บผักนี้เร็วนี่ไหนกินได้บ้างอันนี้ผักอะไรคะ
เราไม่รู้ แพ้ไป
ขอดมก่อนนะเอออันนี้ใบกะเพรา
นี่ กินได้ใบกะเพราอะ
จริงๆอยากจะอะไรอ่ะ
ไม่เก็บผักแล้วเอาเราก็ช้อนมานี่จับปลาดุก
ไหน
ก็คือแบบเห็นคนอื่นเขาตัดผักกันนะก็คือแบบสูงแบบเนี้ยก็คือน่ากินมากแล้วดูฝ้าย โม
อ๋อนี่ใบกะเพรากำลังยังไม่แก่ยังไม่แก่แบบสีมันยังไม่ออก
ใบกะเพรา ตัดมาหมดอย่างเงี้ย
เอาเขาตัดแบบนี้ใครเขาตัด
เอาเหรอแล้วกินแต่ละคนตัดไม่เป็น
เข้าป่าสามคนนี้คงตายเรียบอ่ะ
มีอยู่ไม่ต้องห่วงหรอก
นี่นะคะผักที่ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วใช่ใส่เลย
อ่าใส่ไปเลย
ใส่ใบกะเพรา
แล้วเนี่ย เราจะต้องชิมผักที่เราเก็บมาอืม
ถ้าร้านนั้นไม่มี เอ็น ไอ ซี
อืมเหมือนกินกะเพราที่บ้านเลยอ่ะ
กะเพรา
กะเพรา
พอมันอยู่ในน้ำอ่ะมันผัดกะเพราหมูสับอ่ะร้านตามสั่งอ่ะ
จานจานอะไรเหมือนเรา
อืม
เอาเหรอไปโบทานิกเหรอ ตกอ่ะหรือจะไปแคมป์เต็นท์อันนั้น
อืมอร่อยกะเพราเขาแบบหอมๆเลยอ่ะ
เอาได้ไปเต็นท์ก็ได้
อิ่มแล้วค่ะ อร่อยมากทุกคนจริงๆ แนะนำให้มากินแต่ก็ไกลเข้ามาจะเป็นทางเหมือน feel แบบหมู่บ้านหน่อยๆปะเหมือนซอยบ้านคนงงๆแป๊บนึงนะคะ แต่พอเข้ามาก็คือแบบเป็นสวน ดูดิ เห็นปะ
แบบ feel แบบบ้านฉัน
เออค่าเสียหายเราคนละ
สองร้อยเก้าสิบ
คนละสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเออเออสามร้อยถือว่าถูกนะ
สามร้อยบาทนั่นแหละ ถูกมาก
ถือว่าถูกเนาะเออถูกมากแล้วก็อิ่มด้วยนะคะ ได้เก็บผักด้วย ผักกินใบกะเพรานะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะมานะคะซอยประชาอุทิศซอยสิบสี่เข้ามาข้ามสะพานมาปุ๊บเออลึกๆหน่อยนะคะซอยลึกๆหน่อยแล้วก็ตรงทะลุเข้ามาเลยค่ะก็มีที่จอดให้นะนี่นะคะทางเข้าเป็นประมาณนี้นะตอนนี้นะคะก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนลืมนะคะอัดคลิปจบที่ร้านชาบูทุกคนเราเลยต้องมาปิดจบที่นี่นะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศในการกินชาบูนะคะเอออยากได้ feel แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะลองมากินกันได้จะบอกว่าอาหารอร่อยมากหมูคือดีมากแล้วก็ไม่มีเนื้อทุกคนมีแต่หมูนะแล้วคะถึงจะไกลหน่อยแต่ว่าฟ้าคิดว่าคุ้มนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวแล้วนะคะถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเกิดอยากดูคลิปต่อไปก็กด subscribe ไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ